กับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับสำหรับวันนี้นะฮะก็ ยังคงทำงานอยู่นะครับสำหรับร้าน RPM Auto Detailing นะครับเพราะว่ายังมีคิวที่ลูกค้านัดกันตั้งแต่ กลางเดือนหรือต้นเดือนนี่แหละเพราะลูกค้าคันนี้นะครับจองมาตั้งแต่ต้นเดือนเลยนะครับว่าเดี๋ยวเขาจะออกรถก็คือช่วงมอเตอร์โชว์ที่ผ่านมานะฮะลูกค้าก็ได้ไป จองรถมา1คันก็คือคันนี้นะครับรับรถเมื่อวานซืนนะครับก็คือรับรถก่อนที่จะมาถึงเราประมาณ2วันแล้วก็ยังไม่ได้ เอาไป ขับที่ไหนเลยนะสำหรับ BMW นะครับ 520D เป็นตัว G30 แน่นอนเป็นตัวปี 2020 ปลายปีเลยนะ สุดๆละก็คือใหม่สุดในปีนี้นะใหม่วันนี้ก็ปีหน้าแล้วฮะโอเคนะครับสำหรับคันนี้นะครับก็เป็นคันที่3นะครับของทางบ้านนี้แล้วนะครับต้องขอขอบคุณพี่ดนมากๆนะครับที่ให้การสนับสนุนน้องมาโดยตลอดนะครับขอบคุณพี่ดนมากจริงสำหรับคันนี้นะครับเป็นโปรแกรมการเคลือบแก้วแบบเมกาเซรามิกโปรแน่นอนครับสำหรับ ลูกค้าที่ทำหลายๆคันเนี่ย สังเกตนะครับ ลูกค้าจะทำตัวท็อปเสมอ1ใช่ครับเราลดให้เยอะกว่าคนปกติเพราะว่าคันที่2คันที่3 คืออะไรที่เขาไว้ใจเราแล้วเขาสนับสนุนเราเต็มที่แล้วเพราะนั้นผมก็ต้องให้ความไว้ใจนี้อย่างเต็มที่เช่นกันนะครับเรื่องการลดราคาเนี่ยเป็นอะไรที่นอกเหนือจาก โปรแกรมนะครับมันคือการให้ใจกันลักษณะหนึ่งสำหรับคันที่2คันที่3ของทางบ้านนะครับรับรองว่า ราคานี้ดีแน่นอนแล้วก็คุณภาพไม่ต้องพูดถึงยังคงดีเหมือนเดิมและยิ่งรถที่มาใหม่ๆป้ายแดงอย่างนี้นะฮะ ยิ่งทำงานง่ายแล้วก็ เราจะเคลือบให้เต็มที่เลยสำหรับวันนี้นะครับเบอร์แรกนะครับก็ยังคงเป็นในส่วนของ N1 นะครับก็เบอร์นี้จะทำให้น้ำยากับสีผิวของตัวรถนะครับสมานกันทำให้เกิดความแข็งแรงในระดับโมเลกุลนะครับตัวนี้นะฮะทำให้ตัวรถอยู่กับเราอีกยาวนานคันนี้เตรียมงานกันไม่นานนะเพราะว่ารถมาใหม่มากๆนะครับตอนนี้ในส่วนของ ที่เห็นอยู่ในตอนนี้ก็จะเป็นล้อแม็กด้วยตัวนี้เคลือบล้อแม็กด้วยนะครับก็คือโปรแกรมนี้จะทำภายนอกภายในกระจกกล้องเครื่องห้องโดยสารล้อแม็กตัวภายนอกตัวสีรถเนี่ยเคลือบทั้งหมด2รอบระหว่างการเคลือบนะครับก็เคลือบเสร็จก็จะอบห้องอบอินฟราเรดอย่างน้อย6ชั่วโมงเท่ากับคันนี้จะต้องอยู่กับเราข้ามวันข้ามคืนหลายๆท่านถามว่าต้องทำงานข้ามคืนเลยเหรอครับทำข้ามวันเลยเหรอครับเคลือบ4ชั่วโมงที่ร้านเราทำไม่ได้นะครับแค่4ชั่วโมงเนี่ย แค่ล้างกับขัดเนี่ยรถใหม่ๆยังทำไม่เสร็จเลยนะครับกับน้ำยาของเราที่มีความหนาแน่นที่ค่อนข้างเยอะอยู่แล้ว เขายังไม่แห้งนะครับแล้วเราลง2 layer ด้วยเพราะเป็นไปไม่ได้ฮะที่น้ำยาของเราจะ แห้งภายในวันเพราะเราแยกในส่วนของความแข็งกับความเงาไว้ชัดเจนนะครับเราจะไม่เอามารวมกันเพราะถ้าเอามารวมกันเมื่อไหร่ น้ำยามันก็จะส่งผลให้ตัวรถ ไม่ได้เต็มประสิทธิภาพนะครับอย่างที่เห็นนะฮะที่เราฉาบไปเนี่ยนะครับมีความหนืดนะฮะ ของน้ำยาพอสมควรเลย จากที่เห็นนะ แต่ตรงนี้นะเดี๋ยวฉาบเสร็จมันจะขึ้นลุ้งนะมันจะขึ้นลุ้งนิดนึง ตรงนี้ก็เริ่มเช็ดได้แล้วนะก็คือกระบวนการที่ทางช่างเราเนี่ยเขาจะรู้ ของเขาเองเลยนะครับว่าต้องเช็ดตอนไหนว่าต้อง เคลือบตอนไหนและทำทีละชิ้นสังเกตนะครับทำทีละชิ้น อย่าลืมกาบข้างล่างด้วยนะนะข้างล่างอ่ะนั่นแหละ มีความสวยงามระดับหนึ่งเลยทีเดียว เดี๋ยวคันนี้ก็ จะออกไปอบกันข้างนอกนะครับทุกคนก็จะเห็นกันทั้งคลองหลวงนะครับซึ่งวันนี้นะครับ สภาพบรรยากาศในช่วงนี้ของคลองหลวงก็จะค่อนข้าง ถนนโล่งมากเลยนะฮะเพราะว่าหลายๆคนคงออกไปข้างนอกแล้วนะครับแต่เรายังคงทำงานอยู่เพราะเรามีภารกิจของเราที่เรารับงานเอาไว้นะครับต้องขอขอบคุณกันอีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณที่คอยสนับสนุนกันนะครับวันนี้มิกกี้ RPM Auto Detailing ขอลาทำงานต่อก่อนนะฮะ นี่ครับ BM Series 520D นะครับ ตัว M Sport Package ด้วยนะครับตัวนี้นะฮะ รู้สึกว่า 520D เนี่ยจะเป็น M Sport หมดเนาะ โอเคครับสวัสดีครับ